โฉนดคุดแดงที่อยุธยาไร่ละสามแสนสองแปลงนี้น่าเก็บจัดเลยครับผมอย่าเพิ่งอิจฉาความหล่อเหลาที่มาจากช่องเหยี่ยวที่ดินครับผม
อย่า
อันนี้คือบรรยากาศสดๆจากที่ดินนะอัปเดตณวันที่แปด
สิบ
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีตามเวลาประเทศไทย
ตาม
ถนนดินที่ท่านเห็นนี้คือถนนสาธารณะตรงแปลงจะเป็นทุ่งนาตามธงแดงที่ท่านเห็นจะมีคลองน้ำที่อยู่ด้านหน้าที่ต่อมาจากแม่น้ำลพบุรีเซ็กซี่ของแปลงนี้เลยจุดที่ยืนอยู่เนี่ยคือหน้าแปลงคุณผู้ชม
ความ
แล้วซูมไปอีกหน่อยจะเห็นบ้านหลังใหญ่ๆหลังคาสีเทาเข้มๆนั่นคืออบต.เสาธงแห่งใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่ถึงเดือน แต่มันอยู่ต้นซอย มองจากหน้าแปลงที่ดินอ่ะเห็นเลย มันอยู่ต้นซอยแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเอง และเนี่ยคือเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะ ได้ไม่ถึงเดือนดี เราเข้าไปทางถนนดินเส้นเนี้ยที่เป็นสาธารณะทั้งหมด ปัจจุบันไฟฟ้าประปายังไม่ได้เดินเข้า อันนี้คือเหมือนเป็นการซื้อเก็บไว้ ถ้ามีอบต.มาตั้งแล้วในซอยเนี้ยจะเจริญขนาดไหนลองคิดดูนะ แล้วแปลงเนี้ยเขาอยู่สูงกว่าเพื่อนบ้านเขาเลยเห็นท่อน้ำที่พาดขึ้นไปปะนั่นน่ะแปลงที่พาดขึ้นไปนั้นคือแปลงที่ดินครับผม อันนี้ก็จะคือติดคลองหน้าหลังเลย แปลงที่ดินเนื้อที่ขนาดแปดไร่เป็นโฉนดคุดแดงขายอยู่ไร่ละ สามแสนสองหมื่น เสาธงบางปะหันอยุธยาครับ คือออกมาจากอบต.เสาธงใหม่อ่ะมันก็จะเจอถนนลาดยางเส้นนี้สามสี่เจ็ดที่เข้าไปทางแยกวัดนาคได้ ห่างจากเซ็นทรัลอยุธยาเพียงแค่สิบเจ็ดนาทีเท่านั้น สี่แยกวัดนาคสามกิโล คุณผู้ชมเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไหมเนี่ยเขาเรียกว่าพระพุทธภาวนาชัยมงคลที่อยู่สวนพุทธมณฑลตรงสี่แยกวัดนาคอ่ะโรงพยาบาลบางปะหันเจ็ดกิโลเมตรเนี่ยจุดเนี้ยคือสี่แยกวัดนาคครับผมห่างออกไปแค่สามกิโลเมตรแล้ววันนี้แปลงที่ดินอาจจะยังไม่มีอะไร แต่อีกสองปีสามปีห้าปีขึ้นไป น้ำไฟมาถนนทำดี มีเพื่อนบ้านขยายความเจริญเข้ามาตามอบต.ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าซอย มันจะยังมูลค่าไร่ละ สามแสนสองหมื่น อยู่หรือเปล่าครับผมฝากไปให้คิดคะแนนความหล่อเต็มสิบคุณให้เท่าไหร่ฝากด้วยครับ